การประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษา ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา รอบ 1 ปี ของนายชัชวาล โยธานันท์ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนไตรรัตน์วิทยาคม โรงเรียนไตรรัตน์วิทยาคม ตั้งอยู่เลขที่ 242 ตำบลโนนศิลาเลิง อำเภอฆ้องชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยมีภาระงานเป็นไปตามที่กคศ.กำหนดในการปฏิบัติหน้าที่ ได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการโรงเรียน ได้ช่วยปฏิบัติราชการภายในสถานศึกษา กำกับดูแลทั้ง 6 กลุ่มงาน และมีภารกิจสำคัญคือ การขับเคลื่อนนโยบาย และการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา และที่ต้องดำเนินการเร่งด่วนของโรงเรียนไตรรัตน์วิทยาคมคือ การยกระดับคุณภาพการศึกษา ลดการติดศูนย์ รอ มศ.ของนักเรียน และได้ดำเนินการด้วยกระบวนการในหลากหลายมิติ ผ่านกิจกรรม เพื่อนช่วยเพื่อนเรียนจบด้วยกัน มีการสร้างช่องทางให้คณะครู และผู้ที่เกี่ยวข้องได้ติดตาม และรายงานการเข้าเรียน หนีเรียน รวมถึงการดำเนินการติดตามการสอบแก้ตัว แก้ผลการเรียน แบบรายวันที่เป็นปัจจุบัน เมื่อเจอปัญหา ก็ดำเนินการผ่านระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนโดยทันที ส่งผลให้มีจำนวนนักเรียนที่มีปัญหาลดลง โดยมีรายละเอียดการปฏิบัติหน้าที่ในแต่ละด้านดังนี้ 1. ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ครูสามารถจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการนำสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ การสอนออนไลน์ผ่าน Google Sites การจัดการเรียนรู้เชิงรุก หรือ Active Learning สิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ เป็นต้น สามารถพัฒนาผู้เรียนได้ตรงกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น ผ่านหลักสูตรสถานศึกษา เช่น การทำขนม การประกอบอาหารว่าง การแกะสลัก รวมถึงกิจกรรมการสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้เรียน เพื่อเป็นแนวทางในการประกอบวิชาชีพต่างๆ ในอนาคต สามารถดำเนินการตามแผนการนิเทศการศึกษาของโรงเรียนได้อย่างมีคุณภาพ 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา สามารถช่วยบริหารจัดการสถานศึกษาทั้ง 6 ฝ่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีคำสั่งมอบหมายงานบริหารจัดการสถานศึกษา ตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ผู้เรียนได้รับการช่วยเหลือตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเหมาะสม ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนา มีความรู้ความสามารถ มีขวัญกำลังใจ ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ เช่น รางวัลครูผู้สอนดีเด่น จากสมาคมผู้ประกอบวิชาชีพครูฆ้องชัย รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข รางวัลเสมาพิทักษ์ เป็นต้น ซึ่งจะส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของผู้เรียนเป็นสำคัญ 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการส่งเสริมสนับสนุนให้มีการจัดทำสื่อนวัตกรรม เช่น การอบรมการใช้เทคโนโลยีดิจิตอล Google Sites การสร้างห้องเรียนออนไลน์ เพื่อเสริมสร้างความรู้ในทุกที่ที่นักเรียนสามารถเข้าถึง เป็นการนำนโยบายการช่วยเหลือผู้เรียนให้สามารถจบการศึกษาทุกคน แก้ปัญหาการติดศูนย์ รอ มศ ลดการหลุดออกจากระบบการศึกษาของผู้เรียน ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยส่งเสริมให้ทุกระดับชั้นจัดทำหน่วยบูรณาการ Active Learning ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สามารถประสานเครือข่ายผู้ปกครอง ชุมชน องค์กรภาครัฐและเอกชน เพื่อมาเป็นกำลังในการพัฒนาโรงเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่น กกต.จังหวัดกาฬสินธุ์ โรงพยาบาลอำเภอฆ้องชัย สถานีตำรวจอำเภอฆ้องชัย เป็นต้น โรงเรียนได้รับการสนับสนุนด้านงบประมาณ จากเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียน เช่น ชมรมศิษย์เก่า ผ่านการระดมทรัพยากรทางการศึกษา 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยการอบรมศึกษาหาความรู้ที่ทันสมัย นำความรู้ที่ได้รับมาพัฒนาการบริหารจัดการของสถานศึกษา ส่งเสริมให้ครูผู้สอนได้นำมาปรับปรุงเนื้อหาสาระการเรียนรู้ กระบวนการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัย และนำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินการของสถานศึกษา มีการเผยแพร่ผลงาน และได้รับรางวัลจากการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง จากการปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายดังกล่าว รวมถึงการพัฒนาตนเองตามมาตรฐานวิชาชีพ และมาตรฐานตำแหน่ง ปฏิบัติหน้าที่เต็มตามศักยภาพด้วยความทุ่มเท และเอาใจใส่ ส่งผลให้ได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ด้านสื่อและนวัตกรรมเทคโนโลยีการเรียนการสอน จากสมาคมผู้ประกอบวิชาชีพครูฆ้องชัย เนื่องในงานวันครู ประจำปีพุทธศักราช 2566 นอกจากนี้ในห้วงเวลาที่ได้ปฏิบัติหน้าที่นั้น ยังผลให้เกิดความภาคภูมิใจร่วมกันของบุคลากร โดยมีรางวัลเชิดชูเกียรติในระดับต่างๆ ทั้งหมดที่กล่าวมานี้ เกิดจากการทำงานเป็นทีมของบุคลากรของทางโรงเรียน และทุกส่วนที่เกี่ยวข้อง พร้อมด้วยการส่งเสริมสนับสนุน โดยมีเป้าหมายอันหนึ่งอันเดียวกัน ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมชื่นชมกับความสำเร็จ